สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับเมียก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยของเราครับ ที่วันนี้เนี่ยก็ลงแข่งขันนัดชิงเหรียญทองพบกับเวียดนาม เรียกว่าเป็นเกมที่มันหยดจริงๆครับทั้งเวียดนามเองเขาก็พัฒนาขึ้นมากแล้วต่อกรกับเราได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แต่ว่าความเป็นระดับโลกของเราเนี่ยก็ยังมีความนิ่งอยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะโดนเวียดนามเนี่ยตีเสมอได้ในเซตที่ 2 แต่สุดท้ายเราก็เก็บ 2 เซตรวดทำให้เราเนี่ยชนะไป 3-1 เซตครับ ซึ่งนัดนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมทีมชาติไทยครับ ดูเหมือนจะทำได้ยังไม่ดีพอในบางจังหวะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เล่นดีแหละ แต่บางจังหวะเนี่ยอาจจะไม่คลิกกับเพื่อน แต่สุดท้ายก็กลับมาได้ครับสำหรับสาวไทยเรากลับมาชนะเวียดนาม 3-1 เซตคว้าเหรียญทองซีเกมไปครองครับสำหรับครั้งนี้ ซึ่งแอดก็มีคลิปไฮไลท์มาชมกันด้วยแต่ละจังหวะ โอ้โห มันจริงๆครับ มันหยดย้อยทุกจังหวะทุกลูกเลย คือเกมนี้ถ้าใครได้ดูเนี่ยต้องลุ้นแบบว่าไม่กล้าลุกไปฉี่เลยครับ เพราะมันสนุกจริงๆครับเกมนี้ ถ้าใครไม่ดูก็ดูคลิปนี้ครับ แอดคัดมาแต่ละจังหวะเนี่ยช็อตเด็ดทั้งนั้นเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปครับ แอดก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่กัปตันผู้เนี่ยเป็น brand ambassador ครับ ซึ่งนั่นก็คือน้ำตาเทียมไฮยาเทียครับ ที่มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมัน และก็ได้รับมาตรฐานสากลด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่พอแค่นั้นครับ ยังช่วยบรรเทาอาการตาแห้ง เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ดวงตาสำหรับผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์และผู้ทำเลสิก และยังปราศจากเชื้อและก็สารกันเสียครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยสำหรับน้ำตาเทียมไฮยาเทียก็ไปหาซื้อกันได้เลย มาเริ่มกันที่จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้เป็นแต้มแรกนะครับ และก็เป็นของฝั่งเวียดนามครับที่ฟาดเราก่อนครับ บอลล้นไปจังหวะนี้ คือเวียดนามเนี่ยก็เล่นดีนะ ดีมากด้วยนะครับ และดูครับจังหวะนี้เวียดนามอีกครั้งหนึ่งครับ ดูลูกหนักเขา โดยเฉพาะเบอร์ 3เนี่ยทำแต้มเราได้เยอะมาก แล้วอีกหนึ่งจังหวะ โอ้โห แต่จังหวะนี้ออกครับ เป็นเราที่ได้แต้ม กองเชียร์เราก็เชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยครับ เวียดนามเองก็เชียร์ไม่แพ้กัน กองเชียร์เขามาเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกับฝั่งของเขมร แล้วจังหวะนี้เราได้เสิร์ฟ แล้วเสิร์ฟมาพิมพิชยาแล้วลงไหมลงด้วยครับ โอ้โห เวียดนามชะล่าใจเกินไปครับ อาจจะมองว่าเราเสิร์ฟออกเป็นกองเชียร์ของเราได้เฮนะครับ จังหวะนี้ดูครับเนี่ยเสิร์ฟแล้วบอลสายครับ สายน่ากลัวมากครับ จังหวะนี้ เวียดนามเองก็หลงเลยทีเดียวครับ แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะนี้หัตถยาฟาดโอ้โหไม่เหลือเลยครับ บอลเร็วต้องแบบนี้ครับหัตถยา เพื่อนกับยกนิ้วให้เลยครับเนี่ย เวียดนามก็ไม่ทันจริงๆนะครับ แต้มนี้ น่าจ่อยเหมือนกันนะครับ สาวเวียดนาม แล้วเวียดนามเสิร์ฟจังหวะนี้เรารับแล้วเซตขึ้นอาชัดชูออนโอ้โห ชาชอนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับในเซตที่ 3 ทำให้ไม่ได้ลงสนามเลย ในเซตนั้นนะครับและดูหนึ่งจังหวะนี้โอ้โห เนี่ยแหละครับผู้เล่นเบอร์3ของเวียดนาม มือหนักมากครับคนนี้ พละกำลังเนี่ยล้นเหลือเลย ฟาดแต่ละจังหวะสาวไทยเราแทบรับไม่ได้จริงๆครับแรงจริงๆ จังหวะฟาดของผู้เล่นเวียดนามครับจังหวะนี้ และดูอีกหนึ่งจังหวะนี้โอ้โห ไม่แรงครับแต่ว่าได้แต้มครับพิมพิชยาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เราต้องพึ่งเขาเลยเพราะว่าเกมที่แล้วก็ทำแต้มได้เยอะแล้วเกมนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญกับทีมมากๆนะครับพิมพิชยา คือเป็นผู้เล่นที่ทำได้ชัวร์มากครับเขาและดูอีกหนึ่งจังหวะอัชราพรบ้างจังหวะนี้ แม่เวียดนามยังรับได้ครับ แล้วดูยกมาอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับ เป็นทัดดาวครับจังหวะนี้ ทัดดาวต้องติวโสรยาเลยครับเซตจังหวะนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ก็อาจจะมีจังหวะขาดๆเกินๆบ้างแล้วยกมาอีกครั้งหนึ่งพิมพิชยาทุบเน้นๆเลยครับ โอ้โห ดูครับกองเชียร์ฝ่ายเราก็เริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วครับเนี่ยนะครับ ทุบจังหวะนี้เซตแรกเหมือนเป็นเซตที่สบายๆสำหรับเรานะครับคือเราเหนือกว่า ก็แน่นอนแหละว่ามาตรฐานเราดีกว่าแน่นอนครับดูครับ สะใจมากครับทัดดาว ไม่ค่อยเห็นนะครับที่เขาจะสะใจขนาดนี้ ส่วนใหญ่จะเล่นกับทีมระดับโลกครับที่มีอาการแบบนี้แต่ว่าเล่นกับเวียดนามเขาก็พัฒนาขึ้นมากจริงๆแล้วจังหวะนี้อัชราพรไม่เหลือครับติดบล็อกแต่ว่ายังได้แต้ม เนี่ยแหละครับอัชราพรก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับทีมชาติไทยเราเลย เขาก็ชัวร์เหมือนกันนะครับคนนี้ และดูอีกหนึ่งจังหวะนี้เป็นฝั่งเวียดนามบอลเร็วครับโอ้โห ก็อย่างที่เอสบอกเลยครับเขาก็มีดีเหมือนกัน ทำเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะแล้วอีกหนึ่งจังหวะครับเวียดนามเนี่ยแหละครับ คือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยตีหนักตีแรงมากครับ คือมองแทบไม่เห็นบอลแหละถ้าใครได้ดูในถ่ายทอดสดแล้วดูจังหวะในการเซตสรยาแต่ว่าพีพิยาแก้ได้ครับ จังหวะแบบนี้แหละครับที่จะขาดๆเกินๆกันบ้าง ก็ขอโทษขอโพยกันเลยครับ แต่ว่าก็ต้องชื่นชมพิมพิชยานะเนี่ย แก้ได้ดีเลยครับด้วยมือซ้าย เดี๋ยวดูอีกหนึ่งจังหวะเวียดนามเสิร์ฟมาแล้วชัดชุออนขึ้นบ้างครับเนี่ยแหละครับ ต้องตัวนี้ครับผู้เล่นจากยุโรปชัชชุออนโมกศรี ขึ้นหนักตีดีเร็วแรงครับครบเครื่องจริงๆ ดูครับเนี่ยขึ้นฟาดโอ้โห ได้แต่ยืนมองครับผู้เล่นเวียดนามคือมันเร็วแล้วก็ไม่ทัน แล้วมาดูเซตที่2ครับเซตที่2ชัชชุออนเปิดหัวแล้วได้แต้มเลยครับ โอ้โห ต้องแบบนี้ครับชัชชุออน มีโอกาสจะต้องฟาดให้ได้ครับนี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็ติดบล็อกเยอะเหมือนกันนะเพราะทางเวียดนามเองก็จะติวแหละ ว่าตัวตบตัวตีของเราเนี่ยมีชัชชุออนที่เป็นตัวผู้เล่นสำคัญ แต่ดูครับจังหวะนี้เซตมา3 เมตรกลางชัชชุออนไม่ได้ครับ เอาละครับเวียดนามบ้างโอ้ย โอ้โหหนักครับผู้เล่นเบอร์3ฟาดหนักมากครับคนนี้ แล้วดูของเราบ้างหยอดหยอดได้ไหม แม่ไม่ได้ครับ เนี่ยนะครับเซตที่2ก็เริ่มที่จะ ดักทางของพิมพิชยาบ้างแล้วครับ เพราะว่าเซตแรกเขาก็ทำแต้มได้เยอะ และดูจังหวะนี้หมายเลข3อีกแล้วครับฟาดพิมพิชยารับแล้วชัชชุออนฟาดไม่เหลือครับ ต้องแบบนี้ครับชัชชุออน ถ้าเด็ดขาดแบบนี้เนี่ยเวียดนามเองก็ ใจเสียเหมือนกันเลยครับเนี่ย หลายครั้งครับได้แต่ยืนมองเลยลูกตบของชัชชุออนเนี่ย และดูจังหวะนี้โสระยะเซตแล้วฟาดโอ้โหเรียบร้อยครับ เนี่ยแหละครับโค้ชด่วนก็ขยับพิมพิยามาเล่นฝั่งซ้ายบ้าง เวียดนามเขาเองก็แก้เกมเหมือนกัน ทำให้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับกองเชียร์ตัวน้อยก็มาเชียร์ ดูครับจังหวะนี้ฟาด สะใจครับ และเรายังได้เสิร์ฟจากหัตถยาเสิร์ฟย้อยมาโอ้โห แม่หนักครับเวียดนามจังหวะนี้ โอ้โห หนักทุกคนจริงๆครับตัวตีเขา คือเป็นตัวทำที่น่ากลัวนะผู้เล่นของเวียดนามแต่ละคน ฟาดแต่ละจังหวะเนี่ยแรงทั้งแรงทั้งเร็วครับเนี่ยจังหวะนี้ติดบล็อกนะครับ เป็นฉลับบล็อกออกไป โค้ชด่วนเองก็ ลุ้นกันใหญ่เลยครับไม่ใช่โค้ชด่วนนะคนไทยทั้งประเทศเลยครับที่ลุ้น แล้วอีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาแล้วเซตมาแก้ด้วย ต้องแก้ครับจังหวะนี้ แล้วดูครับเวียดนามเรารับได้เอาละครับเอาละพิมพิชยาจังหวะนี้ติดบล็อก แล้วเราอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกอีกแล้วครับต้องแก้ครับต้องแก้แล้วอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับ จังหวะนี้ ดารินครับ โอ้โหต้องชื่นชมเลยครับเปลี่ยนลงมาใหม่ดูครับกองเชียร์ แม่เพื่อนร่วมทีมทั้งกองเชียร์ด้วยเลยครับสะใจใหญ่เลยจังหวะนี้ เป็นแต้มที่สำคัญมากครับ ดูครับอีกหนึ่งจังหวะโอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะนี้ เราออกนะครับเสิร์ฟออก นี่เป็น set point นะครับที่เราเนี่ย เล่นกับฝั่งของเวียดนาม ในเซตที่3ครับคือตอนนั้นเนี่ยสนุกมากแล้วเกมคู่ขี้สูสีเล่นไปจนถึง31แต้มเลยนะครับแล้วดูอีกหนึ่งจังหวะครับเราฟาดก่อนเป็นทัดดาวครับที่ขึ้น ดูจากสีหน้าแต่ละคนก็ดูเหนื่อยนะเพราะว่าเซตนี้เนี่ยเล่นกันเยอะครับ30กว่าแต้มเลย เนี่ยกองเชียร์ก็เชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยจริงๆครับบางคนถึงกับต้อง เอายาดมเนี่ยมาขึ้นมาดมเลย เอาละครับมาดูจังหวะนี้เป็นเราที่ได้เสิร์ฟมาย้อยๆโอ้โหน่าเสียดายครับ แม่ทัดดาวจังหวะนี้เจ้าตัวเองก็ยอมรับผิดแหละ พลาดจริงๆครับโค้ชด่วนนี่ก็ให้กำลังใจ เนี่ยนะครับดูครับทัดดาวเสิร์ฟกะจะกินตรงนั้นนะครับริมเส้นแต่ไม่ได้ครับดูครับปฏิกิริยาโค้ช คือลุ้นกันทุกคนครับตอนนี้เนี่ย แต้มสูสีคู่คี่แล้วเป็นแต้มดิวครับเนี่ย เราก็ไล่ตามได้ครับจังหวะนี้ จากหัตถยาครับบอลเร็วของเขาถือว่าทำได้ดีเลย เสียไปเมื่อกี้ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่แล้วครับ ดูครับยกบอลเร็วให้กับหัตถยาไม่เหลือครับจังหวะนี้ ตัวตบจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วจังหวะนี้เราได้เสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟดีด้วยครับพิมพิชยา ขยับขึ้นมานำแล้วครับเราตอนนี้ ขึ้นแท่นก่อนแล้วครับเหลืออีกแค่แต้มเดียวถ้าทำได้จะได้เซตนี้ไปทันทีดูครับกองเชียร์ โอ้โห หลังจากที่เราตามเขามาประมาณ 4-5 แต้มนะครับ และแต้มนี้เราก็ขึ้นแท่นก่อน เนี่ยเวียดนามมันก็เซ็งเลยครับ ท้อใจเลยครับจังหวะนี้ แล้วเราเสิร์ฟอีกครั้งจากพิมพิชยาเสิร์ฟมาดีดีแล้วล้นไหมล้นสุดท้ายเราได้แต้มครับ โอ้โหชนะไปในเซตนี้ครับต้องชื่นชมเลยครับ พิมพิชยา ก็อย่างที่แอดบอกเลยครับต้องให้เขาจริงๆครับเกมนี้มีส่วนร่วมกับทีมเยอะมากเนี่ยนะครับ เสิร์ฟดีจนผู้เล่นเวียดนามรับล้นครับแล้วก็เป็นฟาวล์ เซตนี้เราก็ได้ไปครับในเซตที่3แล้วเซตสุดท้ายครับเซตนี้ ถ้าเราชนะเราก็จะได้เหรียญทองทันทีครับแต้มนี้เราทำได้ครับจากทัดดาว แล้วก็เป็นเราครับที่คว้าเหรียญทองได้สำเร็จต้องชื่นชมสาวไทยจริงๆครับ เล่นช่วยกันเต็มที่และก็ต้องชื่นชมเวียดนามด้วยว่าเขาทำได้ดีมากเหมือนกันครับพัฒนาขึ้นมากเลยเนี่ยแหละครับกองเชียร์ไทยเราก็เชียร์แบบสุดใจมากๆถือว่าเป็นการวัดระดับอาเซียนแหละครับใครคือเบอร์หนึ่งไทยเราก็ยังครองเบอร์หนึ่งและก็ยังมีความนิ่งของระดับโลกอยู่ถึงแม้ว่าเวียดนามเนี่ยจะแรงครับแต่เราก็เอาอยู่ทำเวียดนามซึมไปตามๆกันครับ นี่แหละครับสกอร์เซตแรกเนี่ยเราชนะไป 25-17 แล้วเซตที่2เวียดนามก็มาไล่ตีเสมอเราครับ 25-21 และเซตที่3เนี่ยเป็นเซตที่หืดจับมากๆครับเราเนี่ยชนะไป 32-30 และเซตสุดท้ายเราก็ชนะไป 25-21 ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสาวไทยเราได้ในอย่างยอดเยี่ยมก็ต้องชื่นชมในจุดนี้นะครับแล้วก็ชื่นชมเวียดนามด้วยว่าต่อกรกับเราได้แบบหืดเลยครับ แอดดูอยู่ก็ใจหายใจคว่ำนะกับสาวไทยซึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็ทำตามเป้าหมายครับคว้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ซึ่งก็ต้องรอเชียร์ตามกันต่อครับในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกยังไงก็ รอตามเชียร์สาวไทยไปด้วยกันนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มองเป้าหมายให้ชัดกับชมพู่พรพันธ์ในฐานะพรีเซนเตอร์ครั้งแรก ภาพจำของแฟนกีฬาที่มีต่อชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนักวอลเลย์บอลหญิงที่มีผู้ติดตามเชียร์และให้กำลังใจอยู่เสมอ คือความทุ่มเท และฝีมือการเซตบอลในสนามระดับโลกบวกกับสายตาที่แหลมคมในการอ่านเกมทำให้น้ำตาเทียมไฮยาเทียเลือกให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ชมพู่พรพันธ์ได้เล่าถึงเป้าหมายของเธอในการตัดสินใจเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของน้ำตาเทียมไฮยาเทียว่านอกจากจะพาวอลเลย์บอลหญิงไปเล่นในโอลิมปิกแล้วยังต้องการเป็นมือเซตที่มีคะแนนอันดับหนึ่งของโลกอีกครั้งและได้เล่นในลีกต่างประเทศจึงต้องเร่งทำผลงานให้ดีขึ้นและทุกครั้งที่ฝึกซ้อมหรือแข่งขันจำเป็นต้องใช้สายตาเยอะทั้งมองเพื่อนมองบอลต้องเงยหน้าสู้กับแสงไฟสปอตไลท์ในสนามที่อาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้น้ำตาเทียมไฮยาเทียผลิตภัณฑ์คุณภาพของคนไทยจึงเข้ามาตอบโจทย์ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากลจากเยอรมันด้วยตัวยาที่มีประสิทธิภาพจึงช่วยบรรเทาอาการเคืองตาแสบตาและตาล้าที่เกิดจากสภาพแวดล้อมในชีวิตประจำวันทั้งฝุ่นควันความร้อนเครื่องปรับอากาศการจ้องจอคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานหรือใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำและเหมาะกับผู้ที่ผ่านการผ่าตัดรักษาต้อกระจกหรือการทำเลสิกเพียงบิดฝาจุกและหยอดไฮยาเทียเพียง 1-2 หยดในถุงเปลือกตาล่างเมื่อกระพริบตาไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใสเพื่อปกป้องผิวดวงตาคุณดังนั้นไฮยาเทียจึงเป็นน้ำตาเทียมที่ชมพู่พรพันธ์เลือกใช้อย่างสม่ำเสมอในระหว่างการแข่งขันหลังการฝึกซ้อมพกพาสะดวกจึงหยอดตาได้บ่อยเท่าที่ต้องการถือเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงขวัญใจชาวไทยอีกหนึ่งคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นน้องให้เจริญรอยตามและสร้างความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยอย่างเสมอมารับประกันได้ว่าความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างจริงจังของเธอจะทำให้เธอได้สมหวังและสร้างผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องให้กับประเทศไทยอย่างแน่นอน